ช่วงนี้พาท่านผู้ชมไปดูยุทธศาสตร์ของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ไปถึงปี สองพันสามสิบ นะคะ หรือว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ เขาตั้งเป้าหมาย อี บิด้า นะคะ โตขึ้น สิบ เท่าค่ะ พร้อมขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำนะคะ มุ่งสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงทางพลังงาน กับสร้างความยั่งยืนของโลกค่ะ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทบางจาก และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบอกว่า กลุ่มบริษัทบางจากได้ปรับองค์กรเพื่อความยั่งยืน ผ่านแนวคิด สาม อาร์ Refocus เร่งสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน ควบคู่กันกับการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด Restructure การปรับองค์กรเพื่อสร้างช่องทางในการเข้าถึงตลาดและลูกค้า Reimagine การใช้โอกาสและเครื่องมือในการลงทุนที่เหมาะสมเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัท โดยล่าสุดนะคะ เก้า เดือนแรกของปีนี้มี อี บิด้า สูงถึง สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดด คุณชัยวัฒน์บอกว่ากลุ่มบริษัทบางจากกำลังมุ่งสู่ช่วงเวลาสำคัญครั้งใหม่ที่ท้าทาย มีเป้าหมายแรกคือความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ในปี สองพันสามสิบ หรือ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และกำหนดยุทธศาสตร์การเติบโตถึงปี สองพันสามสิบ หรือ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับทั้ง ห้ากลุ่มธุรกิจค่ะ
เมื่อเทียบกับ แปด ปีที่แล้วเนี่ยจะโตประมาณสักร่วมๆ สิบ เท่า ตัวโรงกลั่นเองเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย น้ำมันที่ขายเข้าปั๊มเนี่ยอาจจะแค่เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีน้ำมันอากาศยาน เราจะมีการทำ trading นะครับ เราจะมีรายได้จากการผ่านท่อต่างๆนะครับ เรื่องโลจิสติก เพิ่มอินเทอร์เน็ตเป็นสัก สามพัน แห่ง ปั๊มสักเกือบๆ สองพัน แห่ง บี ซี พี จี ในอนาคตจะเป็นเจ้าของอิเล็กตรอน value chain ทั้งหมดของกลุ่มบางจาก อาจจะดูถึงเรื่องของ energy storage รวมถึงเรื่องของบริหารจัดการ ลิเธียม offtake ที่เรามีสิทธิ์ หกพัน ตัน ก็มีมูลค่าเป็นหมื่นล้าน บี บี จี ไอ เองก็จะมีขยับขยายทำผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่า การลงทุนต้นน้ำที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ตัวน้ำมันยั่งยืนน้ำมันเครื่องบินนะคะที่บางจากไปลงทุนจากน้ำมันใช้แล้วเนี่ยตรงนั้นจะเริ่มจริงจังเมื่อไหร่
บางจากให้ความสำคัญเรื่องของความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน เรามีเป้าว่าจะเป็น carbon neutrality ใน สองพันสามสิบ เป็น Net Zero เนี่ยไป สองพันห้าสิบ การลด carbon emission สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากการปลูกป่า ปลูกพืชทะเล ปลูกไม้โกงกาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการลงทุนในธุรกิจที่คาร์บอนต่ำ เอส เอ เอฟ เองเราก็ตั้งบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อบริษัท บี เอส จี เอฟ นะครับ ก็มี partner บี บี จี ไอ แล้วก็ธนโชติช่วยจัดหาน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับ เราเริ่มเอาน้ำมันพืชใช้แล้วมา purify แล้วก็มาทำการกลั่น สุดท้ายก็สามารถที่จะไปผสมเป็น บี สิบ บี ห้า ในยุโรปนะครับ ซึ่ง อี ยู ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะครับ เราคิดว่าเราจะส่งออกล็อตแรกเดือนหน้านะครับ
วันนี้เราได้เห็นโลโก้ของบางจากเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ สถานีบริการน้ำมันต่างๆของบางจากทั่วประเทศจะเปลี่ยนโลโก้ด้วยไหม และการเปลี่ยนโลโก้ครั้งนี้เนี่ยมันสื่อถึงอะไรคะ
เรามีความหลากหลายของธุรกิจโลโก้ใหม่เป็นการผสมผสานระหว่างโลโก้เก่าคือใบไม้นะครับกับสิ่งที่เราเรียกว่า Mobius หรือ Mobilities ที่มีการเคลื่อนไหวเดินหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับออกมาเป็นใบไม้ใบใหม่นะครับเราแสดงถึงตัวตนบางจากได้มากขึ้นนะครับความหลากหลายทางธุรกิจ การดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ความยั่งยืนในส่วนของสถานีบริการต่างๆเนี่ยเรารอเวลาที่เหมาะสมเราอาจจะมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่เป็นยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนบางจากให้เติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ